นอกจากประเด็นเรื่องของการปฏิรูปนะคะองค์กรรัฐวิสาหกิจแล้วนะคะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการเรียกความเชื่อมั่นจากต่างชาติซึ่งวันนี้นะคะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของคสช.
ครับ ครับ
ก็นำคณะนักธุรกิจต่างชาตินะคะเข้าพบกับหัวหน้าของคสช.แล้วก็ไต่ถามกันนะคะถึงเรื่องของการเข้ามาควบคุมอำนาจการบริหารประเทศโรดแมพที่จะเดินต่อไปซึ่งหัวหน้าคสช.เองก็บอกว่าย้ำกับต่างชาตินะคะว่าจะก้าวเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยต่อไปแต่ว่าช่วงนี้ขอจัดระเบียบประเทศก่อนแล้วก็ชี้แจงให้เห็นความจำเป็นนะคะในการเข้ามาบริหารประเทศพลอากาศเอกประจินบอกว่าคสช.สร้างความมั่นใจกับต่างชาติเลยนะคะว่าเชื่อมั่นได้เลยนะคะนี่จะเป็นโอกาสที่ทำให้นอกเหนือจากปฏิรูปประเทศไทยแล้วยังเป็นโอกาสให้นักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้นส่วนประเด็นสำคัญที่นักลงทุนต่างชาติร้องขอนะคะก็คือเรื่องของการยกเลิกกฎอัยการศึกก็จะทำให้บรรยากาศของการทำธุรกิจการลงทุนนั้นดีขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้เองทางคสช.บอกว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นจะพิจารณาอีกครั้งนะคะก็แบ่งรับแบ่งสู้โดยบอกว่าจริงๆแล้วก็มีไว้เพื่อควบคุมความสงบกฎอัยการศึกคงจะไม่ได้มีผลต่อการค้าการลงทุนและความร่วมมือทางเศรษฐกิจมากนักนะคะกฎนี้ก็มีไว้เพื่อดูแลความเสี่ยงด้านความมั่นคงแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะพิจารณายกเลิกได้นอกจากนี้นะคะคสช.จะเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเตรียมความพร้อมที่นักลงทุนจะเข้ามาทั้งพลังงานทั้งเทคโนโลยีซึ่งก็จะร่วมกันนะคะกับตลาดทุนโรดโชว์สร้างความเชื่อมั่นในต่างประเทศเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ทางด้านกระทรวงต่างประเทศก็จะมีการนำผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงพาณิชย์ไปไปอยู่แล้ว เราก็จะวางแผนไปเรื่อยๆนะครับในปลายปีนี้กับต้นปีหน้ากำลังทำแผนอยู่นะครับรู้สึกว่าจะมีอยู่ในในโครงการปีห้าแปดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราสามารถสร้างรายละเอียดของโครงการแต่ละโครงการและกำหนดว่าอันนี้จะเป็น Infrastructure Fund นั้นเนี่ยเราก็จะเปิดโอกาสให้เข้ามาทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับแต่สิ่งที่อยากให้เกิดก่อนคือคนคนในประเทศนะครับ
ก็ประกบเลยนะคะกับทั้งประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยแล้วก็ยังมีกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะก็เป็นการเรียกความเชื่อมั่นทั้งในแง่ของการลงทุนทางตรงและการลงทุนผ่านตลาดทุนไทยด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับ